เอาละครับก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในเกม FarCry 3 อีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ FarCry 3 แบบโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เพราะเราจะมาเล่นนอกรอบกันบ้างนะครับ เราจะมาเล่นนอกรอบโชว์ ท่านผู้ชมนะครับ ไม่เคยได้เล่นให้ดูมา เพิ่งจะมาเล่นให้ดูครั้งแรกครับ ผมปกติผมจะไปเล่นส่วนตัวนะครับ ก็มาเล่นโชว์บ้างอะขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องอะเอาง่ายๆ หาเรื่องแถไปเรื่อยครับ โอเคครับ ก็จะมาทำอะไรกันดีออก เราก็จะมาหาล่าของครับ เอามา หาล่าสัตว์อะเออ หาล่าสัตว์เอาเอามาคราฟของนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมาคราฟกระเป๋าตังค์ใหม่อยู่พอดีนะฮะ ก็เลยต้องมาล่า อืม ฉลามครับ อืม ตรงนี้แถวๆนี้ เรืออยู่นี้ โอเค ไปที่เรือกันดีกว่า อุปกรณ์ก็จะมีธนูนะครับ มีทั้งแบบ เออ เอา เอ่อ มอลทอครับ ธนูแบบเผาไฟครับ กับธนูหัวระเบิดนะ แต่ว่าผมจะใช้แบบธรรมดาไปก่อน โอเค แล้วก็มี shotgun เอ้ย ไม่ใช่ sniper นะครับ แล้วก็ SMG หนึ่งกระบอก แล้ว shotgun หายไปไหนวะ เอา ซี โฟร์ เอา shotgun หาย นี่ครับ shotgun นะ ออกไป เราจะออกตามล่าหา เออ ฉลามนะ เห็นใน map มันอยู่แถวๆนี้ อยากได้เรือลำใหญ่ๆ เห็นบอกอยู่แถวนี้ โอเค เรามีแค่เจ็ตสกีก็เลยจะเอาแค่แถวๆชายฝั่งกันก่อนดีกว่า แถวๆนี้เหรอ ไหนของมันวะ ไม่เห็นสักตัว ไหนของมันวะ ตรงนี้คืออะไร อยู่บนนี้ดีกว่า ไหนว่าฉลามไม่เห็นสักตัว มันเต่า แล้วตรงนี้มีเรือวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปสำรวจเรือ แถวนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห ตกใจ ตกใจ มีกล่อง โอเค มีกล่องด้วย กระสุนไรเฟิล ตรงนี้ไม่มีอะไร รีบขึ้นดีกว่า เดี๋ยวจะตายเอา เดี๋ยวจะตายเอา อุ๊บ เออ เออ โอเค ต่อ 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 ตอนแรกจะมาล่าฉลามไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มาทำอะไรซะแล้วนะ เฮ้ยแถวนี้มีอะไร มีปลาเยอะแยะไปหมด โอเค ขึ้นไปดีกว่า เออ เออ โอเค ฉลามมันอยู่ตรงไหนของมันวะ เห็นแต่ปลา เจสันผู้ล่าฉลามเฮ้ยจะจะตกใจหมด นี่เต่า เต่า เต่าฆ่าได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ดักซุ่มฉลามอยู่ตรงนี้ได้ไหม เมื่อกี้เห็นมีเชือกอะไรอยู่ด้วยนี่ เชือกนี้ทำอะไรได้ ก็ขึ้นเรือ โอเค เราจะไปหาแถวๆน้ำลึกๆกันดีกว่า แถวนี้กันเลย อ๋อ มีเรือให้ด้วย มาดูเรือตรงนี้ก่อน อาจจะเป็นเรือใหญ่ก็ได้ เป็นเรือใหญ่เราแบบไปยืนยิงบนเรือได้ นี่ไง กำลังต้องการเลยพี่น้อง มัน เอ้ย ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งไป นาย รอเราก่อน นาย ไอ้เชี่ย เอา What the fuck เมาเรือ เออ ลงไป รู้หน้าที่เนี่ย เออ เฝ้าเกาะไป เรือนี้โดนยึดละ โอเคครับ ได้เรือกันแล้วนะครับ ก็บุกตะลุยฉลามกันเลย เอาอยู่ไหนอ๋อตรงนู้น นี่มีภูเขาอะไรด้วยนะนั่นไง นั่นไง ฉลาม ฉลาม ธนูล่าฉลามรู้จักวะ อืม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อย่างนี้ไม่ต้องใช้หัวระเบิด ว่าไงสอง ว่าไงสองตายเลย ลงไปเอาก่อนนะครับ นะ เห็นศพมาละ เราต้องการสองชิ้นนะ เท่ากับต้องฆ่าฉลามสองตัว เฮ้ย มันจะลึกไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ อืมชุบ อือหือ เดี๋ยวตัวอื่นมันมาวะเนี่ย สกินชิค ไอชาร์กสกิน ขึ้นไป เร็ว เร็ว อึบ อึบ เออ เออ เรืออยู่ไหน เรืออยู่นี่ โอเค ล่าฉลามง่าย มันล่าง่ายกว่าพวกสัตว์บกอีกนะฮะ ว่าแต่หายไปไหนหมด ฉลามหายไปไหนหมด หายอีกแล้ว น่ะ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 เจอละเจอละ เราจะเอาอะไรไปสู้มันดี เอส เอ็ม จี ไหม แหม โหโคตรเปลืองอ่ะ บอกเลยว่าโคตรเปลือง เอาไอ้นี่ดีกว่า ปุ้ง นัดเดียวรู้เรื่องอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขับเรือไปเอาเลย ง่ายกว่าเยอะ ล่าฉลามมันง่ายกว่าล่าเสืออีก ไหนเอาศพมันอยู่นี่อยู่นี่ โอเค เอาเอา ไม่ขึ้นตัว อี อ่ะ เฮ้ย เออ ครุบ หยิบเนื้อแต่ได้หนัง โอเค ขึ้นมาแล้วครับ เราก็มาคราฟกระเป๋าตังค์กันเลย โอ้ นก ยิงได้ไหมเนี่ย แบบ เฮ้ย ยิงได้วะเฮ้ย เช็ดเค เดี๋ยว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  เรามีอะไรทำแล้ว เป็นนู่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 น ยูเพอะไรวะไม่ใช่คอมพิว นี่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  พี่พี่อยากเรือระเบิดวะ เราช่วยได้ฮะ เราช่วยได้ เรียบร้อยครับ เราขึ้นมาหยิบธนูออกมา เฮ้ย เอา โอ้ โดนสองนัดตายเลย ไม่หนุกเลย จะเอาธนูยิงหัวหน่อย โอ้ ไม่หนุกเลย โอ้ ขึ้นฝั่งกันดีกว่า เราจะไปทำอะไรกันต่อดี จะมีพวก mission ล่าสัตว์ด้วยนะฮะ แถวๆนี้ผมยังไม่เคยทำเลยสักอัน ไม่รู้ว่ามันทำยังไง เดี๋ยวจะลอง ไป fast travel ไปดูกัน โอเค เอ้ย ลืม craft กระเป๋าตังค์เลย เดี๋ยวไป craft มันบอกทีเดียวดีกว่า ก่อนอื่นก็ craft ไอ้นี่กัน กระเป๋าตังค์ wallet นี่ไง อันต่อไป ตอนนี้เก็บได้ถึง หกพัน บาทแล้วนะครับ อื้อหือ เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทาปี้นะครับ ซึ่งผมยังหาไม่เจอเนี่ย หาแทบตายแม่งหาไม่เจอ ครับ ครับเยอะๆ ใส่ลิงก์ เอาเต็ม ไอ้บ้า เออ ออกทางไหน ออกทางนี้ แหม เมืองนี้ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว เดี๋ยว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  เหมือนจะ อยู่ตรงนี้ โอเค วิ่งไปเลย สี่สิบกว่าเมตร จะให้ไปล่าอะไรว่ามาเลยไอ้สอง นี่ไงป้าย ล่าเสือเหรอ สองร้อยบาท อีกสองร้อยเมตร โอ้โห ลด ลดให้มาดีมากเลย ไม่เป็นไรครับ ลุยได้ที่ มีเพลงละ รถมีเพลง ลงไปเลยครับ กลัวอะไร อือหือ เนี่ย รถย่นระยะทางตั้งร้อยเมตร โอ้โห เสีย ตุ้ม โอเค เห็นรถระเบิดแล้วสบายใจไปต่อ โอเคครับ เสืออยู่ไหน เดี๋ยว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  ลองใช้นี้บ้าง เสืออยู่ไหน เสืออยู่ไหน อ๋อ ให้มันให้ลูกซอง ในการล่า ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว mission ไม่สำเร็จลูกซองก็ได้วะ ไหนวะ ไหนวะเสือ มาเลยพี่ไม่กลัว โห ฉลามเมื่อกี้เพิ่งล่ามา มาเลยเสือ พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว เอา มันอยู่ตรงนู้น เออ กูก็ว่าอยู่ไม่มาวะ โอเค เก็บของโอเคละ ไป ไหนเสือ นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้ อยู่ในถ้ำเลย โอ้โห ให้กูเข้าถ้ำล่าเสือ ให้กูเข้าตัว โอ้โห มันไม่ใช่เสือแล้วเนี่ย มันยิ่งกว่าเสืออีก ไอ้นี่ โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอา โอเค ในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไร มีกล่อง เฮ้ยเฮ้ย เสียงจากไหนวะ อืม อีกหนึ่งตัว ไม่เอาแล้วลูกซอง ลูกซอง อือหือ mission fail เฉยเลย ต้องใช้ shotgun ไอ้บ้า โอเค shotgun ก็ shotgun เริ่มใหม่ได้ไม่มีปัญหาเสมอ เสียงรบกวนอาจจะเข้าสักหน่อยครับ ส่วนคลิปอาจจะอัพช้านะครับ เพราะว่าผมย้ายที่ cast มา cast อีกที่หนึ่งเรื่องเน็ตแถวที่ ที่ใหม่ก็มีปัญหานะครับ อ่ามีปัญหา ก็เน็ตใช้ได้บ้างไม่ใช้ได้บ้างเอ้ยใช้ได้บ้างไม่สามารถใช้ได้บ้างนะฮะ โอเคมาใหม่เลย นี่เหรอตรงนี้เหรอ เป็นหมีเฝ้าศพเลยนะ หมีเฝ้าศพเลยนะสามนัดอีกนัดหนึ่งตายเอ้ยไม่ตายวะ ตายท่ายืน เดี๋ยวข้างในนี้จำได้มีหนึ่งตัว หลังเสา หลังเสาเนี่ยหนึ่งนัดเข้าหัวอีกหนึ่งนัดกลางหัวเรียบร้อย เนี่ยเราก็นึกว่าเสือติดป้ายรูปเสือ เจอหมีเฉย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวล่าสัตว์กันเรื่อยๆนะ สบายสบายชิวๆเดี๋ยวครึ่งหลังจะพาไปยึดค่ายเปิดเสาอะไรเงี้ย ประมาณ คลิปนี้สักประมาณสี่สิบนาทีกันยี่สิบนาทีล่าสัตว์อีกยี่สิบนาทีก็ ยึดค่ายนะ นี่ไงทาปี้กูหามานาน ในที่สุดกูก็เจอ ใช่ทาปี้ป่ะ ทาปี้โห ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะฮะ เย็ดเข้ หามาตั้งนานหาแทบตาย แม่งมาอยู่แถวนี้นี่เอง กดผิดกดผิด crafting โอ้กูต้องการมากเลยนะไอ้ทาปี้อะ เฮ้ยเมื่อกี้ใช้เนื้ออะไรครับวะ เอาละครับจากเมื่อกี้นะครับเราคราฟเอ่อ ธนูเอ้ยที่เก็บธนูเป็นยี่สิบอันแล้วใช่ไหมครับ เรามาต่อกันเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปทำธุระอะไรนิดนึงเลย ตัดไปดื้อๆเลยฮะอ่ามาต่อกัน เรามาดูกันที่ป้าย quest ล่าสัตว์เหมือนเดิมนะจะอะไรกันดีแต่ผมเห็นว่า อันนี้ไม่ดูน่าจะโหดกว่าไปอันนี้ดีกว่านะ ไปโลด อีกร้อยเมตร นี่ รถคันนี้อีกแล้วเหรอ คันนี้อีกแล้วเหรอ ช่างเถอะไปได้ก็โอเคแล้ว โอ้ยไปได้ก็โอเคแล้ว อีกร้อยเมตรอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างก็ลงข้างล่างเลยสิ โอเค ได้เวลาลงจากรถ อืมอืม โอ้โห เป็น fast travel ที่ดีมาก มาตรงนี้เหรอ ให้ใช้สไนเย็ดเค เย็ดเป็ด ไหนวะ ไอ้นั่นเหรอ อ๋อ ต้องเข้าไปในเขตนั้น แหม พูดถึงสไนเราก็เป็นเซียนสไนมือปืน ให้ค่าอะไรอะ ไอ้นี่เหรอ สวัสดีเพื่อน ใช่ป่าวะ มึงยังไม่ตายเหรอ โอ้ย โอ้ย What What the f โอ้ย กูโดนไก่ฆ่าตาย กูโดนไก่ฆ่าตายครับ อืม ยิงตูดเน้นๆ อยู่กันเยอะเหรอ หาคนเลย ไก่มันอันตราย แม่งโหดกว่าเสืออีกครับ สรุปให้กูมาฆ่าไก่ โหดจริงครับ ขอ headshot ได้ไหม headshot อะ ปุ้ง headshot เฮ้ย เดี๋ยวตัวอื่นเห็น เดี๋ยวตัวอื่นเห็น อืม เน้นเน้น อืม เอา sniper rifle เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ใช้ sniper อะไร จะบอกว่าถ้าต้องให้กูใช้กระบอกนี้เหรอ กระบอกนี้ก็ได้ เอา ถ้ามึงจะให้นะ แล้วเดี๋ยว ต้องมาเริ่มใหม่เลย หนึ่งตัว ไหน หายไปไหนหมดแล้ว ไม่เหลือแค่นี้ สองตัว จำได้มันต้องเหลือสามไม่ใช่เหรอ โดน โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตายไอ้บ้า โอ้พระเจ้า โอ้จอด ทำไมจอดถึงทำอย่างนี้กับพี่อะจอด เฮ้ย จะออกนอกจุด quest อยู่แล้วเนี่ย แม่ง เรียบร้อยครับ ให้เอาเนื้อไอ้นี่เหรอ ซักเซฟ โล อ๋อ เป็นไก่หายากอะไรประมาณนั้นนะนะ เฮ้ยจะ อ๋อ กูตกมาอยู่ที่ไหนเนี่ย คน ตกได้ตังค์โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือของที่เป็นแบบอย่างเงี้ย เอ้ย กดผิด คือของที่มันเป็นอย่างเงี้ย เอ่อ อันนี้มันเต็มแล้วนี่หว่า ไอ้ของที่มันขึ้นอย่างเงี้ยคือต้องเป็นหาของหายากเหรอ แล้วไก่เมื่อกี้เอามาคราฟอะไรได้วะ เฮ้ย เนื้อเหี้ย ต้องไปล่าเหี้ยหน่อยละ เนื้อเฮ่เนื้อเฮ่ กลับไปทางเดิมไปเอา sniper บอกนั้นก่อน หายาก บอกเลยว่าหายาก ไม่ใช่เดินกลับไปหายร้องเลยนะ เฮ้ย ไอ เอ้ย โอ้ย บาเลตกูต้องไปซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย มองอะไรจะชนให้หรอก จากที่บอกไว้ครั้งที่แล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวอีกครึ่งนึงจะไป เอ้ย ดิฟดิฟดิฟ เห็นอีกครึ่งนึงจะไปไอ้นี่ใช่ไหมครับ เอ่อ อะไรวะ ยึดค่าย เดี๋ยวยึดค่ายกับเปิดเสา แล้วก็ขอ fast travel ติดเป็น Assassin's Creed อะไปกด tab โอ้ กด tab ดู map นะ Assassin's Creed ไปที่ไหนดี เดี๋ยวล่าอีกที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน ดูดิ กี่บาทวะ sniper sniper rifle สามพันสี่ โอ้มีสามพัน ขายปืนอะไรเอาตังค์ได้บ้างวะเนี่ย ชิบหายแล้วครับ เอ้ย เดี๋ยวไปเอาไหนๆก็เอาไรเฟิลนี้ไปแล้ว ไปเอาแบบเก็บเสียงมาดีกว่า sniper rifle เฮ้ย มีรถ มีรถ รถ รถ อ่า เฮ้ย บ้า กูจะขับไปจุดเมตรห้าพันหนึ่ง เออ ได้แบบแหละ ได้แบบนี้ก็ดีดิ กำลังต้องการ checkpoint โห มี checkpoint แสดงว่าต้องยากแน่ ไปเลย สองร้อยเมตร อยู่แถวๆนู้น ทำไมรถมันคงเคงแปลก ดิฟอ๋อ ยังใส่ชุดสีเหลืองอยู่เลย ดิฟขึ้นเขาดิไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ Initial D นะ ดิฟขึ้นภูเขาอากินะ คราวนี้เอาปืนอะไรวะ shotgun เหรอ กูมี shotgun ดีๆอยู่แล้วมึงยังให้กูทิ้งอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย คราวนี้มาฆ่าอะไรล่ะ ว่ามาจัดไป ไอ้นี่เหรอ วัน ฮอล อย่าบอกนะ ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ายาก เฮ้ยมึงจะเอาจริงดิจะเอาจริงดิ กูวิ่งก่อนละเดี๋ยวแม่งมาขวิดหลังกู ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัวอื่นนะ ถ่ายเก็บไว้ก่อนได้ไหมนะ มันหนีกันไปหมดแล้วนี่ว่ะ ไอ้บ้า เสียงอะไรวะ เฮ้ยมันหนีไปหมดแล้วมันนะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว อ่า ต้องฆ่ามันให้หมดนี่ใช่ไหมนะ แล้วจะไปเก็บเนื้อมาทำไมวะเนี่ย โอ้ โอ้มันหายไปไหนหมด นุโอ้โห มันมันจะขวิดกูแล้วมันตั้งค่าจะขวิดกูแล้ว โอ้โห มันอยู่ในถ้ำนี้เปล่าวะ นั่นไงนั่นไงนั่น โอ้โหโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยไม่ตายวะเฮ้ย ไม่ตายอ๋อ เฮ้ยเสียงเสียงกูจะโดนขวิดเปล่าวะเนี่ย สักเซฟ มันมีลักษณะเด่นยังไงวะ เมื่อกี้มันบอกวันอะไรแสดงมีอะไรสักอย่าง มีเขาเดียวเหรอเมื่อกี้เห็นมีสองเขานะ วัน เออช่างมันเถอะ โอ้ยมืดละ ได้เวลาไปยึดค่ายแล้วมั้ง ดูก่อนเมื่อกี้มันได้เนื้อเอาไว้ครับบอลเลตกระเป๋าตังค์เหรอ บอลเลตอย่างเดียวเหรอ บอลเลต เอามาทำไมวะตังค์กูยังจะมีไม่ไม่พอจะเก็บอยู่แล้ว โอเคก็ไปยึดค่ายดีกว่ายึดค่ายเปิดเสาอะ เดี๋ยวต้อง fast travel ไปแถวนู้น ไปเกาะของหอยครับ หอยหอย ให้เรียกชื่อภาษาอะไรเดี๋ยวเอ้า